Sport Rider มันก็คือกระบะไทเกอร์ที่เอามาแปลงให้เป็น PPV เรียกว่าเป็น PPV ยุคบุกเบิกนั่นแหละ
อ๋อ PPV แรกๆเลยนะ
แต่สมัยก่อนเนี่ยเรื่องของดีไซน์อะไรเนี่ยมันยังไม่ได้แบบว่าออกแบบเป็นตัวของมันเองเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องอาศัยพื้นฐานของกระบะแล้วก็มาขยายส่วนเรียกว่าเอากระบะมาต่อยอดนั่นแหละมันจริงๆอ่ะแต่ก่อนโตโยต้าไม่ใช่ต้นไอเดียนะต้นไอเดียคือไทยรุ่งไทยรุ่งเนี่ยจะเอาพวกอะไรอีซูซุอย่างเงี้ยมาทำในชื่อ Adventure ทำในชื่อของ Victor อะไรเงี้ยซึ่งเป็นกระบะตัดต่อคือสมัยก่อนต้องบอกว่าทางญี่ปุ่นเขายังไม่มีเรื่องของไอเดียการทำรถแนว SUV PPV อะไรเป็นเรื่องเป็นราวมีแต่กระบะ4ประตูอะไรเงี้ย
โตโยต้าก็เลย
ไทยรุ่งก็เลยจับมาทำโตโยต้าเห็นว่ามันมีช่องว่างทางการตลาดมันเห็นว่ามันไปได้ก็เลยเริ่มดีไซน์เองโดยเอากระบะไทเกอร์เป็นพื้นฐานเครื่องอะไรแชสซีตัวเดียวกันเพียงแต่ว่าตัวถังทำให้มันเป็นแนว SUV มากขึ้นนะครับมันก็คือถ้าจะพูดถึง Sport Rider ก็ต้องพูดถึงไทเกอร์ด้วยนะครับมันเครื่องตัวเดียวกันเล่นได้ไหมก็ต้องเท้าความพื้นฐานอย่างนี้ว่าด้วยความมันเป็นกระบะมันไม่มีปัญหาอะไรน่าปวดหัวหรอกนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยด้วยอายุอานามที่มันเก่าแล้ว
ปีอะไรตัวแรก
มันก็ไปเสื่อมไปตามอายุปีแรก 1998 ถ้าเทียบเป็นอายุก็โอ้โห 27 ปีนะตัวสุดท้ายปี 2004 นะครับปี 2004 ก็ 21 ปีโอ้โหระดับ 20 กว่าปีนี่ก็ต้องทำใจนะฮะถ้าจะเล่นคือมันก็ถ้าเป็นคนก็เรียกว่าชราภาพมากเลยแต่ว่าถ้าดูแลดีๆก็โอเค